ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเบญจมาภรณ์ ศรีละบุตรครับ
สวัสดีนครขอนแก่น เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากออฟเบญจมาภรณ์ ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์สี่พรรคประชาชน เว้าไทยจักหน่อยเพิ่นสิว่าเว้าไทยบ่ได้ไปเวทีใดก็เสียงในฟิล์มก็เลยมาเว้าไทยให้อีแม่ได้ยินเสียงหวานๆจักหน่อยค่ะ ลูกนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาถ่าโดนค่ะหูว่าทั้งหอนทั้งหิวข้าวนะคะลูกสิใส่เวลาให้กระชับที่สุดนะคะแต่มื้อนี้อยากให้อดทนนิดนึงเพราะว่าลูกอยากให้ทุกคนค่ะมันจะมั่นใจในการที่สิตัดสินใจเข้าไปกากบาทไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเจ้าของไปใส่อำนาจที่มันสิคืนมาสู่มือพี่น้องอีกครั้ง อำนาจที่ปลายปากกาของพี่น้องสิมีมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ลูกอยากให้พี่น้องมั่นใจที่สิกาว่าให้เบอร์สี่ออฟเบญจมาภรณ์ผู้นี้เข้าไปเหตุงานแทนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีทั้งนโยบายมีทั้งอุดมการณ์มีทั้งความมุ่งมั่นตั้งใจที่สิเข้าไปส่งมอบให้พี่น้องได้อีหลี นโยบายทุกอย่างที่พวกเฮาเห็นมันมาจากพี่น้องชาวเทศบาลนครขอนแก่นทุกคน เป็นหยังต้องทำงานมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเป็นหยังต้องมาลงพื้นที่เป็นหยังต้องมาเว้านำพ่อพ่อแม่แม่มายางแนะนำมาถามว่าได้ยางซื่อๆยางมึงนำปัญหาหม่องใดเป็นปัญหาแต่ละชุมชนไทยสมุทรเท่านี่มายางจนไปเว้าหลายเทื่อแล้วที่มารับผิดชอบคนที่จอดรถขวางรถไปรถมาบ่ได้ยับกลางคืนหามีเหตุขัดข้องสิเหตุจังใดลูกก็เอาไปเหตุการณ์บ้านไปเมืองว่ามันแก้อันใดใดแน่อันใดแก้ให้ก้อนอันใดสอสอพ่อไปเว่าไปพักกันให้ก้อนกันอยู่กับสุกขึ้นไปให้ปัญหาได้แก้อันใดที่มันเป็นอนาคตที่ต้องไปใส่อำนาจก็ไปศึกษาไว้เพื่อที่สิไปเหตุเป็นเทศบัญญัติเหตุเป็นกฎหมายเป็นสิ่งที่มาควบคุมให้พี่น้องได้นี่คือการเมืองแบบใหม่ที่พวกเราเฮาบอกว่ามันมาจากถูกกระบวนการจากประชาชน เว้าเรียงการเมืองแบบใหม่มันบ่แม่นแค่คำเว้าสวยหรูค่ะการเมืองแบบใหม่คือการเมืองกินได้การเมืองที่มีนโยบายมานำเสนอแล้วเป็นนโยบายที่สามารถส่งมอบได้จริง เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะลูกอาจจะบอกว่านโยบายยาวๆเนาะเวลามันหลายแล้วมันฮ้อนนะคะอาจจะให้พ่อพ่อแม่แม่ไปเมืองรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในแผ่นพับหนึ่งหลักสามเสายี่สิบนโยบายสำคัญที่สุดคือเจ้านายคือประชาชน นะคะเจ้านายของออบเจ้านายของสสเจ้านายทุกคนนั่งอยู่หมด นั่งอยู่หมองนี้เพื่อที่พวกเข้าเป็นตัวแทนที่เขาไปเหตุงานแทนพี่น้อง เขาไปส่งมอบคุณภาพชีวิตดีๆให้เจ้านายเขาไปเหตุงานให้คุ้มค่าเงินภาษีของเจ้านายเขาไปให้เจ้านายสามารถตรวจสอบสามารถสอบถามความโปร่งใสใดนี่คือแกนหลักสำคัญค่ะที่เฮาสิเอามาใส่บริหารสร้างความไว้วางใจให้เจ้านายของพวกเฮาสามารถที่สิไว้วางใจให้พวกเฮาเข้าไปเหตุงานแทน นโยบายหนึ่งหลักสามเสานโยบายคุณภาพนะคะเว้ากันมาหลายมือนี้มาขอยืนยัดยืนยันให้มั่นใจค่ะว่าทุกนโยบายสามารถส่งมอบได้จริงเพราะมันผ่านการเหตุงานอย่างหนักมากค่ะอีพ่ออีแม่ผ่านการเหตุงานอย่างหนักผ่านการขบวนการคิดงบประมาณขบวนการคิดข้อจำกัดขบวนการหาวิธีการเหตุเรียบร้อยแล้ววันที่สิบเอ็ดอีพ่ออีแม่เข้าไปกาเบอร์สี่ได้เข้าไปเป็นนายกวันที่สิบสองพร้อมเหตุงานเลยค่ะ นี่คือข้าเว้าที่พวกเขากล้าเว้านะคะเพราะว่าพวกเขาเหตุงานมาอย่างละเอียดแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายนี่ค่ะ ลูกยางมาตั้งแต่สองปีจนเข่าร้อยแปดสิบมือป้ายสมสมกระตั้งไว้อยากให้เห็นนโยบายอยากให้เห็นหน้ายางเขาชุมชนไทยสมุทรนี่ว่างหารอบแล้วล่ะ เฮามีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะเฮาอยากแสดงให้เห็นว่าพวกเฮาบ่ได้เหตุการณ์เมืองแบบฉาบฉวยพวกเฮาบ่ได้เหตุการณ์เมืองมาทดแทนผู้ใดพวกเฮามาเหตุการณ์เมืองเพื่อประชาชนอีหลี โค้งสุดท้ายอีกแค่หกมือค่ะพี่น้องหกมือนี้สิเป็นมือกำหนดทิศทางขอนแก่นใหม่นะคะเป็นมือกำหนดทิศทางอนาคตของพวกเฮาไปนำกัน ขอเชิญชวนทุกคนออกมาใส่สิทธิ์ค่ะใส่อำนาจเจ้าของค่ะเลือกคนที่พวกเขามั่นใจค่ะเลือกคนที่พวกเขาเห็นการเหตุงานค่ะเลือกคนที่พวกเขาเข้าไปเหตุเพื่อพวกเขาเพื่อประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปตัดสินใจมือวันที่สิบค่ะตัดสินใจตามมือนี้เลยค่ะเลือกออฟเบญจมาภรณ์เบอร์สี่ค่ะ ไปผู้เดียวเขาไปเหตุงานบ่ได้นี่แม่ไปผู้เดียวเขาไปเหตุงานบ่ได้ลูกมายกมือขอมาย่อมือไหวค่ะเอาลูกแล้วนะคะต้องขอโทษนะคะเขตสี่ของพวกเขาเบอร์สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเข้าไปยกทีม แสดงว่ายังมีแห้งอยู่ค่ะบ่หิวบันได ล่ำล่าแล้วเนาะล่ำล่าแล้วค่ะขอโอกาสค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับขออนุญาตเอาไม้ไปครับผู้ถามนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ จะได้ถามด้วยกัน อดทนหน่อยนึงแล้วค่ะสิได้แบบโอ้ยเพิ่นเฮ็ดอีหลีเพิ่นบอกให้สู่ฟังค่ะค่ะ
อันอยากเว้าเรื่องอันรถสาธารณะไหมจ้ะ
ค่ะ
อันเพราะว่าผู้ใดเข้ามากอะมันบ่มีแล้วเด้อจ้ะตอนนี้
อ่า
มันลำบากในการเดินทางลูกหลานไปโรงเรียนก็ไปลำบากเลยลูกเอ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วเคยบอกกับอันน้องป๊อกแล้วพี่บุตรกับน้องป๊อก
อ่า
พี่บุตรเด้อ
พี่บุตรค่ะ
ครับ
เอฟ ซี โต
อ่า
ตั้งแต่สมัยสสแล้ว
ค่ะ
อ่าพี่บุตรเคยบอกเรื่องรถสาธารณะ
ค่ะ
ตอนที่ว่าไอ้อบตที่ว่าเป็นกับว่าสิเอาบขสขึ้นมาแม่นบ่บขสเก่าเฮาถึงบ่ได้ไอ้
ค่ะค่ะ
ไอ้รถรถอันนั้นก็ขอเป็นรถสารถสาธารณะที่ว่าประจำหมู่บ้านแน่หรือว่าประจำอำเภอแน่ถอกให้มาอยู่หม่องเก่า
ค่ะ
อยากไปถามว่า
ค่ะ
น้องออฟสิเฮ็ดได้บ่
เอาเด้อค่ะ
จ้า
อ่าบอกสู่ฟังเนาะเรื่องขนส่งสาธารณะเนาะค่ะ
จ้า
ในใบปลิวนะคะออฟเพจเรื่องขนขอบคุณพี่บุตรค่ะเรื่องขอบคุณคำถามเนาะค่ะเอาขอบคุณคำถามก่อนค่ะเรื่องขนส่งสาธารณะค่ะพวกเข้ามีเป็นหลักเลยเป็นบ่ค่ะเมืองเดินได้เศรษฐกิจเดินดีคำว่าเมืองเดินได้เศรษฐกิจเดินดีเดินได้จังไดเดินได้โดยมีขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมเดินได้โดยมีทางเดินทางค่ะ ไทยสามารถเดินเท้าเข้าไปได้ในหลายๆออกซอก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องขนส่งสาธารณะหันเหตุขึ้นมาเป็นนโยบาย สนับสนุนขนส่ง ฮัลโหลสนับสนุนขนสาธารณะนะคะของสองแถวเฮ้าที่มีอยู่ทุกมือนี่ สองแถวเฮ้าที่มีอยู่ทุกมือนี่สมัยตะกี้จำได้ว่าค่ะเต้าเป็นเด็กหน่อยๆออกมาเรียนพิเศษนี่สามารถขึ้นรถสองแถวโดย รถสองแถวขอนแก่นนี่คือคักคักเลยเด้อค่ะคือคักโดยที่บอกพวกเข้าภาษาก็ต้องใส่รถส่วนโตเลยแม่นบ่ค่ะ บัดที่นี่มันหน่อยลงมันหน่อยลงเพราะว่าหยังเพราะว่าสองแถวกระถาคนคนกระถารถบ่พอกันจักเทือคนกับบ่ท่านอีแม่สิไปโรงพยาบาลหมอนัดตั้งเจ็ดโมงสองแถวกับบ่ท่านได้มาหารถแก็บไปก่อนมันสิบ่ทันคิวหมอน้องสิไปโรงเรียนรถกับบ่มีก็ต้องหารถแก็บไปก่อนค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วมีสองอย่างค่ะที่พวกเขาสิมาแก้ปัญหาขนส่งสาธารณะนะคะในรายละเอียดบอกว่าขนส่งสาธารณะสิบห้านาทีพวกเขานะคะสิเหตุให้มีรถสองแถวนะคะสามารถบริการแลนให้พี่น้องนะคะบ่ตามก็ให้สิบห้านาทีนี่ให้มันสามารถมีรถเข้ามาสิมีได้จังไดน้องออมสิมีได้จังไดเฮานะคะสิเฮ็ดสองอย่างโดยเทศบาลบ่ได้มีอำนาจหน้าที่ไปเฮ็ดได้โดยตรงแต่เฮาสามารถเฮ็ดเป็นมูลนิธิค่ะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อขนส่งสาธารณะบริการคนขอนแก่นเลยเอาไปอุดหนุนสองอย่างค่ะหนึ่งนะคะเอาเทคโนโลยีนะคะเข้ามาซอยค่ะไปเอา จี พี เอส มาจับไป คันนี้อยู่ใสสายนี้อยู่ใสแน่อีพ่ออีแม่มีไล่อยู่แล้วนะคะสิไปโรงพยาบาลอีกจักนาทีนอรถสิมาว่างแผนใดสิท่านหมอบอสิไปรถรอบใดเอาเทคโนโลยีเข้ามาซอยค่ะติดให้สองแถวเพิ่นนะคะข้อสองค่ะเป็นการอุดหนุนเชื้อเพลิงให้ผู้ขับค่ะ ตอนนี้รถมันบ่แม่นอ่าบ่หลายรถมันหน่อยเพราะว่าผู้ขับเพิ่นก็แบกรับภาระเพิ่นแล่นรถเป่าเพิ่นแล่นแล้วเพิ่นบ่พอคน แต่ว่าถ้าเฮาไปซอยอุดหนุนนะคะค่าเชื้อเพลิงเพิ่นสามารถมีกำลังแรงแลนมาพอคนคนก็พอรถคนก็ขึ้นรถหลายขึ้นขนส่งสาธารณะก็อยากแล่นหลายขึ้นอยากได้คนเพราะฉะนั้นแล้วสถานีขนส่งสาธารณะขนส่งสาธารณะที่บริการคนขอนแก่นมันสิดีขึ้นค่ะพี่น้อง เรื่องที่มุดถามเมื่อกี้ค่ะว่าสิเอามาได้บ่ ป้ายรถเมล์เอาคนจากนอกเมืองเข้ามาตอนนี้พยายามผลักดันอยู่ค่ะบ่ทันได้เป็นอีหยังดอกไปนั่งประชุมกับสสไปหาขนส่งไปถามเพิ่นเพิ่นกำลังจัดไปรถเมล์ใหม่อยู่เนาะค่ะกำลังจัดสายรถเมล์ใหม่อยู่สายรถขนส่งนะคะเพิ่นอยากสิเอามาผ่านเทิงสถานีรถไฟอยากสิเอามาผ่านเทิงบขส กำลังสิติดตามให้อย่างใกล้ชิดค่ะอันใดที่พวกเขาผลักดันใดพวกเขาสิผลักดันได้เลยนะคะบ่ต้องรอได้เป็นหยังดอกเนาะอันนี้คือคำถามเนาะค่ะที่ที่พี่บุตรฝากมากค่ะ เอาค่ะ ในรายละเอียดนะคะในเว็บไซต์เบญจมาภรณ์ ดอท คอม นี่แม่สิเห็นค่ะสายรถสายใดแน่ยังสิพวกเขาลงรายละเอียดโดยเฉพาะค่ะนี่ล่ะค่ะ คือการเหตุงานอย่างแท้จริงนี่ล่ะค่ะที่กล้าว่าว่าเหตุงานมาแล้วสองปีเพราะว่าเขามีรายละเอียดเขาลงรายละเอียดเขาไปเมืองปัญหาอีหลีค่ะขึ้นมาเหตุเป็นงานเหตุนโยบายเหตุงบประมาณมาอย่างละเอียดเลยมากล่าวเว่ารายละเอียดให้พี่น้องฟังเพราะฉะนั้นมือนี้ค่ะมานั่งทนฮอนอยู่นี่ทุกคนทนหิวเข่าทุกคนตัดสินใจได้เลยค่ะมือนี้ตัดสินใจกลับไปมือแรกนี่กำปากกาไว้เลยเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์
เบอร์สี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณอ๊อฟเบญจมาภรณ์ ศรีละบุตรครับพี่น้องครับ เปลี่ยนนครขอนแก่นทั้งทีมันต้องเปลี่ยนให้ถึงแก่นครับถ้าเราดูหนังเปลี่ยนหน้าปกหนังเนื้อหาก็ยังเดิมถ้าเราดูหนังเปลี่ยนนักแสดงเนื้อหาก็คงเดิมต้องเปลี่ยนมันยกกองครับพี่น้องครับ แล้ววันนี้ขอเสียงสวดๆให้เจ้าของนะครับพี่น้องครับ กลับบ้านไปตัดสินใจได้เลยให้ออฟเบญจมาภรณ์ ศรีละบุตรเป็นนายกเทศมนตรีกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ เลือกสทเจสี่นะกาเบอร์ สิบเจ็ดสิบแปดยกทีมโยกสพี่น้องครับขออนุญาตครับพี่น้องครับก่อนพบพาจากลากันครับที่ได้ถ่ายรูปร่วมกับพี่น้องก่อนนะครับ โค้งกันนะครับขออนุญาตโค้งกับพี่น้องเด้อ
เอาทีละชุดก็ได้
เอาทีละชุดด้วยครับ หลายมุมนะพี่น้องนะ เอาทางใส่เร็วๆเลยครับอันดารานักแสดงเป็นสิเปลี่ยนท่าก่อน ขออนุญาตครับคุณแม่ครับ ยื่นมาหน้าประสานกันแค่เลย ขอบคุณครับขอบคุณฝั่งซ้ายด้วยครับเอาฝั่งขวาครับฝั่งขวา เอาเด้อพี่น้องเด้อนักแสดงจากลอสแองเจลิสครับพี่น้องครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางครับพี่น้องครับพี่น้องที่จองบัตรนั่งตรงกลางครับ อ่า มันซื้อบัตรคอนเสิร์ตที่เขาว่าใกล้ชิดหาเวทีครับพี่น้องครับ
เนี่ยขยับมาซ้ายอีกไหม ขยับมาซ้ายอีก
พี่น้องครับรอบสุดท้ายสิบเอ็ดพฤษภาตัดสินใจได้เลยว่าจะเลือกนายกคนใหม่กาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ และจะเลือกสทเขตสี่กาเบอร์ ขอบคุณมากๆครับพี่น้องครับแล้วเราจะเปลี่ยนนครขอนแก่นไปด้วยกันครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ชาวเขตสี่นครขอนแก่นมากๆครับที่ร่วมมาเป็นสักขีพยานเพราะฉะนั้นหมดเวลาตัดสินใจแล้วครับพี่น้องครับถึงเวลาจะเปลี่ยนนครขอนแก่นให้เป็นความทรงจำของพวกเราทุกคนสิบเอ็ดพฤษภาเข้าคูหาการนายกเบอร์สี่เลือกสทเขตสี่กาเบอร์สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยกทีมขอบคุณพี่น้องมากๆครับ
ตอนนี้กำลังผลักดันเรื่องตัวผังเมืองอยู่ค่ะถนนก็จะทำข้างทาง
คุณเพื่อนครับคุณเพื่อนครับฝากอะไรถึงพี่น้องชาวนครขอนแก่นนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวนครขอนแก่นทุกท่านนะคะ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เรามีนัดกันสำคัญมากๆ อย่ากาในใจ อย่ากาคนเดียวชวนคนรอบๆตัวชวนคนข้างบ้านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้ถล่มทลายขออีกครั้งหนึ่งนายกเล็กเนี่ยมีอำนาจในการจัดการปัญหาที่อยู่หน้าบ้านทุกคนได้อย่างเต็มที่นะเพราะฉะนั้น สิบเอ็ด พฤษภาเข้าคูหาบัตรนายกกาเบอร์ สี่บัตรสทสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยกทีมค่ะ